ด้านนางเอกสาวนะคะ ลูกครึ่งค่ะอย่างใหม่ ดาวิกาค่ะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยช่วงนี้นะคะ เธอจะรับแต่บทบาทที่ต้องถ่ายทอดแต่ความเป็นไทย มีหลายเสียงวิจารณ์มาค่ะว่าไม่เหมาะสม ซึ่งเธอนั้นก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะ เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยแล้วก็มีความสามารถเลยนะคะสำหรับสาวใหม่ ดาวิกาค่ะ ก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดค่ะ เธอได้รับบทบาทเป็นนางเอกในภาพยนตร์ไทยเรื่องแผลเก่า จากบทประพันธ์สุดคลาสสิก และยังมีละครให้เธอต้องสวมบทบาทมาดนางรำเรื่องนางชฎา หลายคนก็มองว่าพักนี้สาวใหม่รับงานที่ดูขัดกับลุคเหลือเกิน จนมีกระแสวิจารณ์ค่ะว่าไม่เหมาะสมกับบทบาทสักเท่าไหร่ เพราะหน้าลูกครึ่งเกินไปสำหรับบทนางเอกสาวไทยแท้ๆงานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ออกมาเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าเธอไม่ได้ซีเรียสและมั่นใจว่าพิสูจน์ตัวเองให้คนดูเห็นถึงความตั้งใจได้ค่ะ
ไทยมากเราก็รู้สึกเหมือนกันแต่ว่าเรากลับภูมิใจนะเพราะว่า เล่นอะไรแบบนี้มันทัชคนไทยง่ายกว่าคือคนไทยจะรู้สึก อินแล้วก็รู้สึกดูแล้วรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อสบายตาดูแล้วดูแล้วรู้สึก สักนิดหนึ่งอะในใจว่าโอ้มันเข้าถึงง่ายอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลย เป็นเกียรติด้วยที่ได้เล่นที่ทุกอย่างมันดูไทยไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่า ถามว่าถ้าใจนึงนะได้รับบทอื่นก็คือก็รับรับรับได้หมดค่ะที่ที่จะให้เล่นแล้วแต่ผู้ใหญ่ยื่นมาให้ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะแล้วก็จะมีอะไรว่าต่อมาหรืออะไรเราก็รับฟังแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆคงไม่ซีเรียสแล้วก็ กดตัวเองส่วนเรื่องของไทยไม่ไทยอะไรเงี้ยค่ะใหม่ก็เคยพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยค่ะคือบทบาทเนี่ยก่อนที่เขาจะเลือกน้องใหม่ใหม่เชื่อแหละทุกท่านที่จะให้ใหม่ทำงานเนี่ยเขาต้องเลือกมาแล้วว่าบทนี้เหมาะกับใหม่หรือว่าไม่ไม่ใช่โฆษณาเป็นทั้งโฆษณาทั้งหนังละครทุกคนต้องคิดมาแล้วว่าใครจะเป็นตอบโจทย์ให้เขาได้มากที่สุดและพอมาปุ๊บเนี่ยเราก็มีพี่ก้าวผู้จัดการมีใหม่มีแม่มีทุกคนที่เรามาช่วยกันนั่งแชร์ความคิดเห็นว่าเราจะทำให้ได้ดีไหมถ้าเราทำไม่ดีเราเราปล่อยดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราทำได้ดีเราลุยเพราะเป็นคนทำอะไรเต็มที่จริงๆนะคะ ก็อยากจะทำให้มันดีมากที่สุด